สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวคลิปนี้ผมจะพาชม ตลาดและบขสเก่าของปอยเปตครับ ซึ่งตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้ว และมาเจอคนอาชีพเดียวกันทักทาย พูดจาภาษาบ้านเราได้มารับชมด้วยกันครับ และฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวด้วยนะครับ อันนี้เป็นร้าน เหมือนกับว่าข้าวต้ม อาหารเช้าของคนที่นี่เขา อันนี้ก็คือต้นต้นขั้วของตลาด ก็อาคารพาณิชย์ขายของก็มีเวิร์นแก๊สนะเข้ามาครับมันเป็นภาษาไทยอยู่ ขายของจิปาถะ ซ่อมรถตกแต่งรถเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นร้านน้ำแข็ง น้ำแข็งกระสอบเท่าไหร่ครับที่นี่
เอ่อ เอ่อ น้ำแข็ง
กระสอบเท่าไหร่ราคา
เอ่อหกสิบบาท
หกสิบบาท
จ้า
อันนี้พี่เขาก็ยังพูดไทยได้อยู่
จ้า เอ่อมี
ผมก็ส่งน้ำแข็ง
น้ำ
ก็เลยอยากรู้
มีลูกเอ้ย
เหมือนกันเหมือนกันผมก็ขายหกสิบหลอดใหญ่ครับ
จ้าค่ะคนจ้าจ้าหลอดใหญ่ นี่รักรักเล็ก
ครับหลอดเล็กขายสอบเท่าไหร่
เอ่อ ไทยซาอ่ายี่ ยี่สิบเออสามสิบ
เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่สี่สิบ
เจ็ดสิบ สี่สิบ
จ้า
ถูกกว่าหลอดใหญ่
จ้า
น้ำแข็งนี่ลงฝั่งนี้หรือมาจากฝั่งไทย
ปักแหมง
ฝั่งเขมรเหรอ
จ้า
เหรอ อ๋อขอบคุณมากครับพี่
คนค่ะ
เนี่ยพี่เขาคุยภาษาไทยตอนตอนนี้ผมอยู่ปอยเปตมันก็คือ จะมีบางจุดเขาก็พูดภาษาไทยได้อยู่นะครับ นี่ร้านกาแฟ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นท่ารถโดยสารเก่าเขาย้ายไปเดี๋ยวผมจะไปดู เออเมื่อก่อนนี้เคยมาขึ้นรถไฟ เสียมเรียบทีนี่ตรงนี้ทีหนึ่งเหมือนกับโดนตุนน่ะได้เหมารถไฟ หรือนั่งรถรวมอะไรไปสักอย่างคนหาคนขึ้นรถเขาพามาปล่อยไว้ ครับ ขอบคุณมากพี่ เมื่อก่อนมันเป็น International Tourist Terminal ก็เป็นสถานีผู้โดยสารขนส่งผู้โดยสารมันอยู่ตรงนี้มันร้างแล้วมันย้ายไปไหนไม่รู้ ผมเห็นแต่ข้างทางเป็นบริษัทของใครของมัน เต็มไปหมด ผมว่า ระดับถ้าปล่อยผู้โดยสารถ้าถ้าแค่นี้ถือว่าเล็ก แคบมากครับไม่เห็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้เขาย้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับที่ปอยเปตผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็คือ เดือนพฤศจิกาแล้ววันนี้มี พวกไก่ย่างปิ้งย่างเหมือนบ้านเรา
คุณอยากไปฟังมุก คุณจะไป
<laughs> เป็น
เอาไปยังถูก
<laughs> อันนี้ เหมือนกับบาทวิถีเหมือนบ้านเราอันนี้ค่ารถโดยสารเขาครับ เขาย้ายก็ยังมี <laughs> จอด รับผู้โดยสารอยู่ประปราย อันนี้ก็น่าจะเป็นปลาดุกย่าง อ๋อ <laughs> เขาก็เผาก็จี่ไม่เหมือนกินไม่เหมือนกัน ทางเขมรเขากินข้าวสวยเขาไม่ได้กินข้าวเหนียวเหมือนทางบ้านข่อย นี่ข้างหน้าที่ผมจะเดินไปมันเป็นตลาดแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นท่าปล่อยรถโดยสารของบริษัทใครของบริษัทมันก็ยังมียังอยู่ เวลาเดินถ่ายกล้องอาจจะสั่นอยู่นะครับเพราะว่า ไม่มีไม้กันสั่นอันนี้ก็ท่าโดยสารครับ เดินระวังรถ <laughs> ถนน สุดยอด มีฝั่งหนึ่งมาเจออีกฝั่งหนึ่ง เยอะ เนี่ยครับเมื่อก่อนเป็นท่าปล่อยรถโดยสารเดี๋ยวนี้ก็ล้างไปแล้วก็มีบริษัท รถโดยสารเนี่ยก็รับผู้โดยสารปะปายตาม ข้างรอบๆนี่ครับ อันนี้จะเดินเข้าไปที่ในตัวตลาดแล้วจะบอกนะว่านี่คือส้มตำ เห็นครกนึกว่าส้มตำแต่มีไก่ย่างนะครับอาจจะ
เราซ้อมนั้นจะโอเคเนาะโอเค
ผมไม่ชินกับรถรถเขาวิ่งคนละทางกับบ้านเรา อันนี้จะเข้าตลาดแล้วนะครับ ก็เหมือนบ้านเราอยู่หน่อยๆรกอึมครึม รกลุงลัง อันนี้ก็เป็นการออกแบบของอาคาร เอาแต่ข้างในข้างนอกก็ปล่อยเหล็กคานซี่ออกมา อันนี้น่าจะเป็นรถส่งน้ำแข็ง หรือเปล่าน่าจะใช่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายยา เดี๋ยวผมจะเดินดูเซเว่นในตลาดมันมีไหมหรือมีแต่ที่สาขาปอยเปตอยากจะรู้